เกือบสองร้อยครับ ประมาณสองร้อย
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ทยานนะคะพามาติดตามกันที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ
อันนี้คือ ส่วนที่เข้ามา สอบสวนกลาง อยู่ที่ชั้นสองแต่ว่า
วันนี้มีการแถลงข่าวนะคะคดีใหญ่เลยทีเดียวนะคะ
เรื่องเนื้อหารายละเอียดก็คงวันนี้น่าน่าจะจบแต่ว่าถ้าใครจะไป
เป็นการแถลงข่าวโดยทางศูนย์ต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์ค่ะโดยทางด้านของท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะเดี๋ยวเราไปติดตามการแถลงข่าวกันนะคะ
insert เรื่องอะไรต่างๆก็ลองดูแล้ว ครับ พร้อมนะครับ ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับวันนี้ก็เป็นการปฏิบัติการนะครับในภาพรวมของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่ง เรียนว่า ตั้งแต่ประมาณเดือน ตุลาคมที่ผ่านมาครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้มอบหมายให้ท่านรองธนานะครับเป็นหัวหน้าศูนย์นะครับศูนย์ ที ซี ที แล้วก็ทางผมเนี่ยก็เป็น ผู้รองหัวหน้าศูนย์ซึ่งจะรับผิดชอบในเรื่องของการแก้ปัญหาสแกมเมอร์หรืออาชญากรรมออนไลน์นะครับ ก็ในใน ในการกระทำที่ผ่านในการดำเนินการที่ผ่านมานะครับเราก็ได้พยายาม ทำหลายๆหลายๆอย่างนะครับในรอบเดือนตั้งแต่ตั้งแต่รับคำสั่งมาเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนนะครับเราทำในหลายๆมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นการประสานต่างประเทศไม่ว่าจะการไปจับกุมสแกมเมอร์อะไรต่างๆนะครับเราก็ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับในภาพรวมเนี่ย ก็จากสถิติที่เราเก็บนะครับก็มีสัญญาณ จากสถิติเนี่ยก็ลดลงนะครับในเชิงของปริมาณเคสที่เกิดใหม่ นะครับรวมถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะครับต้องเรียนว่า ก็เห็นเห็นความ พัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้นนิดหน่อยนะครับหวังว่าจะดีขึ้นยิ่งกว่านี้นะครับสำหรับ operation นี้นะครับก็เป็นนโยบายของท่านรองธนานะครับที่ มองว่าเรื่องของอาชญากรรมออนไลน์ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นกับพวกเราเนี่ย มันมีหัวใจสำคัญนะครับก็คือเรื่องของบัญชีม้านะครับ ไม่ว่าทาง พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยจะหลอกลวงด้วยวิธีใดก็ตามสุดท้ายก็ต้องโอนเงินเข้าบัญชีม้าอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ให้ความสำคัญแล้วก็ท่านก็ ให้ทุกภาคส่วนนะครับทุกกองบัญชาการได้ร่วมกันนะครับในการ ทำการ จับกุม หมายจับที่ค้างอยู่นะครับหมายจับบัญชีม้านะครับต้องเรียนว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการออกหมายจับทิ้งไว้นะครับแต่ว่าด้วยความที่ ผู้ต้องหามีจำนวนมากนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยก็ไม่ตรงกับ จุดที่ออกหมายกับจุดที่ผู้ต้องหาไปหลบซ่อนอยู่ ก็คนละที่กันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เป็นการทำงานในในเชิงของการร่วมมือกันนะครับระหว่าง กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางร่วมกับตำรวจภูธรภาคนครบาลนะครับที่จะ ไปตามจับ ม้านะครับม้าเปิดบัญชีนะครับแล้วก็ มีการขยายผลไปสู่ คอกม้าที่เป็นผู้ หาบัญชีม้านะครับ ก็เราก็มองว่าเป็นสิ่งที่เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ลดอาชญากรรมออนไลน์ประเภท scam center เนี่ยให้ให้ลดลงนะครับเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ สำหรับการตรวจสอบ หมายจับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอาชญากรรมออนไลน์หรือสแกมเมอร์เนี่ยนะครับเราดู เราดูจากภาพรวมเนี่ยตอนนี้หมายจับค้างอยู่ประมาณ สองแสน กว่าหมายนะครับเรา ได้ดูว่าเป็นอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่านะครับจาก สองหมื่น กว่าเนี่ยเราใช้ระบบ Big Data ในการวิเคราะห์ว่าผู้ต้องหาหลบหนีไปอยู่ที่ใดเนี่ยก็พบว่าเราเราพบผู้ต้องหาว่าไปอยู่ตำแหน่งใดเนี่ยประมาณสัก สองพัน กว่านะครับก็ได้แจกเป้าหมายให้กับ ทางตำรวจภูธรภาคต่างๆช่วยกัน สืบจับรวมถึงขยายผลนะครับปรากฏว่า ผลการบัตรนะครับก็วันนี้เราจับกุมไปได้แล้วทั้งหมด สามร้อยสามสิบเก้า รายนะครับมีการขยายผลไปสู่คอกม้าซึ่งเป็นเป็นตัวการในการจัดหาบัญชีม้าเอาไปขายส่งให้กับ บอสจีนที่อยู่ตามประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ ยี่สิบห้า คอกนะครับซึ่ง ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยขออนุญาตทางรองโสพลช่วยอธิบายผลการปฏิบัติในในรอบนี้ด้วยครับ
ครับเรียนท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับจากที่ท่านผู้ช่วยได้นำเรียนไปนะครับว่าในวันนี้เนี่ยเรามีการระดมสรรพกำลังนะครับจากตำรวจภูธรและก็นครบาลนะครับแล้วก็ตำรวจสอบสวนกลางนะครับในการดำเนินการกับบัญชีม้านะครับที่มีการออกหมายจับไว้แล้วและก็เป็นบัญชีม้าที่มีการเคลื่อนไหวซึ่งอย่างที่ท่านผู้ช่วยบอกว่าเรามีการตั้งศูนย์วอลลุ่มก็คือตั้งแต่หนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับมีการตั้งวอลลุ่มขึ้นมาที่จะดำเนินการติดตามความเคลื่อนไหวของบัญชีก็คือมีธนาคารแล้วก็ทั้งโอเปอเรเตอร์ที่เป็นระบบของโทรศัพท์ที่มานั่งอยู่ร่วมกับเรานะครับมีการดำเนินการในเชิงรุกนะครับควบคู่ไปกับการดำเนินการตามติดตามผู้ต้องหาที่มีหมายจับเกี่ยวกับบัญชีม้านะครับในส่วนนี้อย่างที่ท่านผู้ช่วยได้นำเรียนไปแล้วว่าวันนี้เรามีการดำเนินการระดมสรรพกำลังนะครับทั้ง พี่น้องตำรวจเราทั่วประเทศทั้งตำรวจภูธรและนครบาลและสอบสวนกลางนะครับโดยการ ปิดช่องว่างนะครับช่องว่างที่บางครั้งเนี่ยบัญชีม้าพวกนี้อยู่ในพื้นที่ตามภาคต่างๆแต่ว่าผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับเนี่ยต้นทางเนี่ยอาจจะอยู่ในพื้นที่หนึ่งเช่นจังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็มีการ มีปลายทางเนี่ยอยู่ที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนอย่างนี้เป็นต้นนะครับวันนี้เนี่ยเราก็มีการดำเนินการนะครับโดยใช้ระบบ เอ ไอ ของเรานะครับแล้วก็จากการคัดกรองนะครับคัดกรองจากจากสิ่งที่เราได้รวบรวมข้อมูลมานะครับได้ได้มีการดำเนินการจับกุมนะครับจับกุมจากฐานข้อมูลที่เรามีนะครับแล้วก็ใช้ในเรื่องของโลจิสติกวันนี้นะครับที่สอบสวนกลางได้พัฒนาขึ้นมานะครับว่าระบบการบริหารจัดการเนี่ยในการส่งตัวผู้ต้องหานะครับคือที่ผ่านมาเนี่ยถ้าที่ใดจับเนี่ยนะครับก็ต้องไปส่งเองนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยเราได้มีการดำเนินการอย่างที่ท่านผู้ช่วยบอกว่า ทางสอบสวนกลางเนี่ยได้ดำเนินการเป็นฮับนะครับให้กับพี่น้องตำรวจทั่วประเทศเนี่ยในการดำเนินการเพื่ออำนวยความสะดวกในการบริหารจัดการและส่งตัวผู้ต้องหาให้เป็นไปตามระเบียบและกฎหมายทุกประการนะครับในส่วนนี้เช่นยกตัวอย่างว่าวันนี้เนี่ยเรามีการจับกุมผู้ต้องหาที่จังหวัดภูเก็ตนะครับแต่ต้องไปส่งที่แม่ฮ่องสอนนะครับในส่วนนี้เนี่ยเราก็มีการบูรณาการนะครับคือมีการตำรวจภูธรภาคเนี่ยในวันนี้ได้มีท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรนะครับที่มานั่งร่วมกับเราในการบริหารจัดการนะครับแล้วก็ต้นทางที่มีการจับเนี่ยเราจะใช้สอบสวนกลางเนี่ยเป็นฮับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหกที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับในส่วนนี้ในการบริหารจัดการคือในการส่งตัวผู้ต้องหานะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับตำรวจแล้วจากนั้นเนี่ยเพื่อปิดช่องว่างนะครับก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทางตำรวจเนี่ยอาจจะมีความไม่สะดวกนะครับแล้วก็ผู้ต้องหาเนี่ยก็มีการหลบหนีเคลื่อนไหวอยู่ตามจุดต่างๆทั่วประเทศนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับอย่างที่ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้นำเรียนไปเนี่ยวันนี้จากการที่เราได้ไปแตะตัวหรือไปจับกุมตัวจากการซักถามเนี่ยเราทราบรายละเอียดว่ามันมีผู้ต้องหาที่ทำหน้าที่นะครับในการจัดหาให้ค่าตอบแทนนะครับแล้วก็ที่กระจายกระจายการตามจุดต่างๆทั่วประเทศเนี่ยอย่างเช่นว่าที่หนองบัวลำพูนะครับวันนี้เนี่ยเราเราพบว่าบัญชีม้าและ อุปกรณ์ในการสื่อสารที่เขาใช้ในการโอนเงินเนี่ยที่มีการสแกนใบหน้าไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมีการส่งจากหนองบัวลำพูหรือทั่วประเทศเนี่ยมาที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วซึ่งวันนี้เราเข้าไปตรวจค้นนะครับปรากฏว่าพบของกลางทั้งในโทรศัพท์มือถือแล้วก็พัสดุต่างๆที่ถูกส่งทางไปรษณีย์เนี่ยไปที่อำเภออรัญญประเทศเนี่ยจำนวนมากนะครับซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยก็ได้รับว่านะครับที่เราเข้าไปเนี่ยก็ได้รับว่า ได้มีการรับพัสดุต่างๆเนี่ยที่ถูกส่งมาจากทั่วประเทศก็คือในนั้นเนี่ยจะเป็นบัญชีม้าและ โทรศัพท์ที่มีการสแกนใบหน้าเรียบร้อยแล้วพร้อมสำหรับการโอนแล้วก็รับโอนเงินนะครับซึ่งบัญชีและโทรศัพท์พวกนี้เนี่ยจะมีการส่งพัสดุต่อไปให้กับนายทุนที่เป็นคนจีนที่อยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านอยู่ในกัมพูชานะครับในส่วนนี้วันนี้เราได้มีการติดตามอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะมีการออกหมายจับคือทันทีทันใดเนี่ยเราได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับในวันนี้จะมีการออกหมายจับผู้ต้องหาที่เรามีการตรวจค้นเมื่อเช้านี้นะครับซึ่งจะมีการจับกุมนะครับในส่วนนี้นะครับก็ก็ขออนุญาตนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับตามที่ท่านผู้ช่วยบอกว่าวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้บูรณาการทั้งตำรวจทั่วประเทศนะครับในการ ขจัดบัญชีม้าในส่วนนี้ซึ่งมีการออกหมายจับไปแล้วและนอกจากนั้นก็เป็นบัญชีม้าที่ยังไม่มีการออกหมายจับแต่พี่น้องประชาชนได้แจ้งเข้ามาผ่านหนึ่งสี่สี่หนึ่งในระบบของไทยโพลิสออนไลน์ ที พี โอ เนี่ยนะครับที่มีการดำเนินการเก็บข้อมูลไว้นะครับเราก็ไปทำงานในเชิงรุกไปแตะตัวนะครับซักถามจนกระทั่งได้ข้อมูลมาซึ่งหลังจากนี้เนี่ยข้อมูลที่เกิดจากการซักถามและมีการจับกุมทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในฐานที่เราจะมาวิเคราะห์นะครับคือทางสอบสวนกลางก็จะมานำมาวิเคราะห์แล้วก็จะดำเนินการในเฟสต่อไปนะครับที่จะดำเนินการกับคอกม้าที่อยู่เบื้องหลังต่อไปในส่วนนี้ครับก็ขออนุญาตนำเรียนเพื่อโปรดทราบครับ
ครับ ครับก็เรียนว่าจริงเรามีหลายวัตถุประสงค์นะครับวัตถุประสงค์แรกเนี่ยก็คือเรื่องของการบังคับใช้กฎมันไม่มันไม่คุ้มกับการที่ คุณไปเปิดบัญชีแล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะถูกตำรวจจับนะครับสุดท้ายติด ติดคุกติดตารางก็เป็นสิ่งที่อันตรายนะครับอีกวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือเรื่องของการขยายผลไปสู่คอกม้านะครับหรือผู้เป็นพุทธุระจัดหาในการ หาบัญชีม้านะครับต้องต้องเรียนว่าปัจจุบันเนี่ย เหมือนทางสแกมเมอร์เนี่ยมีการไปจ้าง คอกม้านะครับไปจ้างผู้ที่เป็นทำไปทำการจัดหา บัญชีม้านะครับ แล้วก็ซื้อจากทางเขาไปนะครับอันเนี้ย เรียนว่า ไอ้กลุ่มคอกม้าเนี่ยเราก็ได้ตรวจพบเฉพาะ operation นี้นะครับในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอไปคอกม้าใน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนะครับพบไป ห้าสิบห้า คอกม้านะครับก็เรียนว่าเป็น กลายเป็นธุรกิจสีเทาสีดำที่ไปทำกันอย่างในวงกว้างนะครับ เรียนว่าอัตราโทษของคนจัดหาเป็นธุระจัดหาบัญชีม้าเนี่ยหนักกว่าคนที่เปิดบัญชีม้านะครับก็คือ สองถึงห้า ปีนะครับหรือปรับตั้งแต่ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทนะครับก็ขอขอเตือนไปยัง พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับที่ อย่าไปคิดทำอาชีพพวกนี้นะครับมันมีโทษจำคุกสูงนะครับ ครับก็ ครับต่อไปก็ขออนุญาตให้ทางสื่อมวลชนได้สอบถามครับ
พื้นที่ที่ตั้งคอกม้าอันนี้มันมีได้สังเกตไหมคะว่ามันจะไปอยู่ตรงจุดไหนอะคะ ที่มันจะไปแบบว่าตั้งกันเป็นพิเศษ
ตอนนี้เราเราพบใน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนะครับซึ่งกระจายไปทั่วประเทศนะครับเรียนว่าเท่าที่เราสืบสวนจับกุมสอบซักถามขยายผลเนี่ย ส่วนใหญ่ส่งไปที่สระแก้วนะครับถูกส่งไปที่สระแก้วหลังจากที่ได้บัญชีมานะครับก็จะเป็นการส่งเนี่ยจะเป็นส่งบัญชีนะครับบัตร เอ ที เอ็ม แล้วก็โทรศัพท์ที่มีการลงแอปพลิเคชันในการ ทำธุรกรรมออนไลน์ ไปนะครับครับ
อันนี้มันจะเกี่ยวข้องกับพวกเอ่อกลุ่มจีนที่มามาจ้างโดยตรงเลยใช่ไหมคะไอ้พวกคอกม้านี่มันจะดีลกับจีนเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมก็คือตอนนี้สแกมสแกมเมอร์หรือ scam center ในในประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย เยอะที่สุดคือที่กัมพูชานะครับเรียกว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากสถิติที่เราทำข้อมูลนะครับ ตอนนี้เนี่ย วิวัฒนาการของสแกมเมอร์สมัยใหม่เนี่ยก็คือ ส่วนใหญ่เจ้าของเป็นคนจีนนะครับแล้วก็ หลังๆเนี่ยเขาจะ outsource ในเรื่องของการทำ part ต่างๆอย่างเช่นการจัดหาบัญชีม้าในอดีตอาจจะไปจัดหาบัญชีเองเลยตอนนี้ ก็ไปจ้างคอกม้านะครับคอกม้าเนี่ยเขาก็ไปซื้อซื้อจากคอกม้าเพราะฉะนั้นคอกม้าส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยที่ไปหาคนเปิดบัญชี แล้วก็ส่งบัญชี เอ ที เอ็ม สมุดแล้วก็โทรศัพท์ไปให้กับทาง ทางบอสจีนไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อมนะครับส่วนมากก็ส่งไปตามชายแดนจังหวัดชายแดนก็คือจังหวัดสระแก้วก่อนนะครับแล้วก็เชื่อว่ามีวิธีในการ ขนส่งไปอาจจะไปช่องทางธรรมชาติไปสู่ scam center ฝั่งกัมพูชาครับ
แล้วแล้วขั้นตอนในการที่จะเอาเงินออกเนี่ยอย่างนี้มันยังเป็นขั้นตอนเดิมไหมอะคะ
ครับก็ต้องเรียนว่าวิวัฒนาการของการเอาเงินออกของแก๊งสแกมเมอร์นะครับมันมีการเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะครับ ตั้งแต่อดีตเนี่ยจะใช้วิธีว่า ม้าแถวหนึ่งคือเหยื่อโอนสู่บัญชีม้าแถวหนึ่งถูกไหมครับก็ไปม้าแถวสองแถวสามแถวสี่แถวห้าแถวหกอาจจะไปถึงสิบแถวนะครับแล้วก็ค่อยไปเอาเงินออกนะครับอันนี้คือในอดีตในยุคต่อมาเนี่ยเป็น บัญชีม้าบัญชีม้าคือธนาคารนะครับแล้วก็ไปคริปโตนะครับคริปโตแล้วก็อาจจะไป cash out เป็นบัญชีทีหนึ่งนะครับหรือโอนออกไปต่างประเทศเลยนะครับแล้วก็ไปเอาเงินออกนะครับปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เป็น ไปบัญชีม้าบัญชีม้าแล้วก็ไป เอ ที เอ็ม ไปหน้าเคาน์เตอร์หรือไป เอ ที เอ็ม ออกนะครับโดยคนกดเงินเนี่ยก็จะเป็น outsource เหมือนกันนะครับจะจะไม่ใช่กระบวนการโดยตรงแต่กระบวนการเนี่ยจะมาจ้าง คนที่รับรับในรับหน้าที่ในการไปเอาเงินออกแล้วก็ส่งมอบให้เขาแล้วก็หักเปอร์เซ็นต์ไปครับ
แล้วหลังจากที่เราได้เราส่งหมายหรือว่าส่งพิกัดไปอันนี้ทางทางประเทศกัมพูชาเขามีความคืบหน้าอะไรบ้างไหมคะ
ครับ หลังจากที่ไปทำ Action Plan จากที่มาเลเซียนะครับก็เรามีการส่งไปสองจุดนะครับปรากฏว่า มีผลการดำเนินการหนึ่งจุดนะครับอีกจุดหนึ่งไม่มีไม่มีผลการจับกุมนะครับสิ่งที่เขาแจ้งมาเนี่ยก็บอกว่าเขาได้ไปจับกุมและไปเจอชาวต่างชาติเนี่ยประมาณสักสามสิบคนตามจุดที่เราแจ้งไปแต่ไม่พบคนไทยนะครับ ก็แต่ต้องเรียนว่า จริงๆแล้ว เราก็เชื่อว่าเขาไม่ได้จริงใจนะครับหมายถึงว่า ถ้าไปจับ ตามจุดที่เราแจ้งไปโดยชัดเจนก็เชื่อว่าน่าจะมีคนไทยมีหรือว่ามีบอสจีนด้วยอะไรด้วยที่ที่จะติดอยู่ในสแกมเมอร์นี้นะครับเราก็ หนึ่งคือเขาช้าสองคือผลการปฏิบัติเนี่ยเราเชื่อว่ายังยังไม่ไม่ใช่ของจริงครับ
แล้วแล้วเอ่อที่หกประเทศที่บอกว่าเราจะมีการ action plan ร่วมกันอันนี้ไปไปถึงไหนแล้วคะกับประเทศในอาเซียนด้วยกันเนี่ยค่ะ
ครับตอนนี้เราเราหลังจากเราประสานตรงปรากฏว่าเราก็เชื่อว่าเขาไม่ไม่มีความจริงใจในการร่วมมือกันนะครับเราก็ ไปประชุมที่ประเทศไปที่คุนหมิงประเทศจีนมาเนี่ยมีการ ข้อตกลงกันที่จะ ร่วมมือกันปราบ scam center นะครับ เราก็จะมีกลุ่มที่เรียกว่าลุ่มแม่น้ำโขงหกประเทศนะครับอันเนี้ย เขาจะมี ศูนย์อยู่ที่คุนหมิงนะครับ คราวนี้เวลาเราเจอเคสเราก็จะส่งไปที่ศูนย์นี้นะครับเพื่อให้ศูนย์นี้เขามีเจ้าหน้าที่จากจากหลายๆประเทศในหกประเทศนี้มารวมกันนะครับแล้วเขาก็จะประสานไปที่ทางรัฐบาล ของกัมพูชานะครับ ตอนนี้เราก็ส่งไปแล้วรอรอฟังผลว่าจากศูนย์นี้เนี่ยจะได้ผลหรือไม่นะครับเราเพิ่งส่งไปครับ
แล้วการร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาค่ะที่ที่เขาสามารถที่จะรู้อะไรที่แบบว่าไอ ไอ พี address หรืออะไรของกลุ่มนี้ค่ะเราร่วมมือกันยังไงคะ
ครับสำหรับ Strike Force ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราก็มีการทำงานร่วมกับเขานะครับหลังจากที่เขาตั้งขึ้นมาเราก็คุยกันนะครับเราก็ เอ่อเราก็มีข้อตกลงในการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับไม่ว่าเราช่วยเขาเขาช่วยเราทั้งหมดนะครับ ก็มีความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ เราก็ตอนนี้กำลังคุยกับเขาอยู่ในการขอข้อมูลเพิ่มเติมที่ทำให้เราสามารถ สืบสวนไปในเชิงลึกให้ให้ทราบ ข้อมูลที่เกี่ยวกับสแกมเมอร์ทั้งหมดครับ
แล้วสำหรับประเทศเอ่ออย่างจีนอย่างเงี้ยค่ะ คือเอ่อเขาเขาเข้ามาร่วมมือกับเราขนาดไหนเพราะว่าส่วนใหญ่จีนมันก็คือเอ่อเป็นเป็นระดับแบบบอสทั้งหมดใช่ไหมคะ
ครับทางการจีนเนี่ยจากที่ผมได้สัมผัสตอนที่ไปประชุมนะผมก็เชื่อมั่นว่าเขามีความตั้งใจมีความจริงใจที่จะปราบสแกมเมอร์นะครับ ผมเชื่อว่า คนที่ไปทำอยู่เนี่ยเป็นเป็นคนจีนที่เป็นคนไม่ดีนะครับแล้วก็ไปอยู่ตามประเทศต่างๆไปขอสัญชาติที่สองไป แล้วก็ไปตั้งแก๊งตั้ง การฉ้อโกงครับทำเขาไอ้แก๊งสแกมเมอร์เนี่ยก็ฉ้อโกงคนจีนด้วยนะครับแล้วก็ฉ้อโกงคนไทยแล้วก็ประเทศอื่นๆอีกมากมายในในโลกนะครับ ก็เรียนว่าเขาก็มีความจริง <coughs> มีความตั้งใจในการปราบ แล้วก็พร้อมที่จะร่วมมือกับเรานะครับเราก็ เราก็มีการ ส่งผู้ต้องหาให้เขาซึ่งเราก็เห็นแล้วเขาก็มีการลงโทษ รุนแรงนะครับ ตามที่เขาได้ผู้ต้องหาได้กระทำความผิดครับ
ค่ะ นอกนอกจากนี้ค่ะหลังหลังจากเปิดศูนย์มาเนี่ยเอ่อผลการปฏิบัติการภายในหนึ่งเดือนมันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างอะคะ
ก็เรียนว่า ในหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับเราก็ เห็นสถิตินะครับสถิติเนี่ยค่อนข้างคงที่จะจะอยู่ในแนวเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำในช่วง ช่วงก่อนที่จะเริ่มศูนย์นะครับจากสถิติที่เรามีนะครับ ปัจจุบัน เห็นความหวังเล็กๆนะครับคือเริ่มมีการลดในเชิงของจำนวนเคสที่เกิดใหม่ รวมถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะครับ เริ่มมีถ้าจากกราฟก็ทิศทางเริ่มลงมา เล็กน้อยนะครับหวังว่าจะลงอย่างต่อเนื่องแล้วก็ลงมากกว่าเดิมครับ
แต่ตัวเลขความเสียหายทำไมเออมันเหมือนกับแบบว่ามันยังเป็นแบบว่าหลายพันล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นอันนั้นเป็นความเสียหายสะสมนะครับแต่ที่ผมดูเนี่ยคือจะดูความเสียหายรายวันนะครับรายวัน คือเราดูเพราะว่าตอนนี้เราเราเริ่ม เริ่มเป็นเป็นเริ่มศูนย์เนี่ยในหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราไปดูย้อนหลังหลายปีมันก็จะไม่เห็นไม่เห็นว่าผลการปฏิบัติของเราเนี่ยมันมีผลต่อสถิติหรือไม่นะครับก็เลยดูเป็นรายวันอยู่ตอนนี้ครับ
ตอนนี้รายวันยังน่าพอใจไหมอะคะเพราะว่าเหมือนกับแบบว่าก็ยังมีเหยื่อโดนหลอกอยู่
ยังยัง ไม่ได้อย่างที่เราคือเรียนว่าการแก้ปัญหานี้มันไม่ใช่แก้วันเดียวจบนะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะ ทำอะไรสักอย่างแล้วมันหายเลยเนี่ยเพราะฉะนั้น เราพยายามทำทุกทางที่ทำได้นะครับไม่ว่าเรื่องของ การประสานงานการไปตัดวงจร การไปตัดสัญญาณการไปทำทุกอย่างสิ่งทุกอย่างไม่ว่าด้านการเงินด้าน อินเทอร์เน็ตด้านโทรศัพท์เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราพยายามทำทุกวิถีทางการประชาสัมพันธ์นะครับ พวกนี้ ทำไปแล้วเนี่ย ไม่ได้เห็นผลในในเร็ววันนะครับแต่ว่าเรียนว่าในภาพรวมก็สถิติโดยในแต่ละวันเนี่ยมีมีมีความลดลงนะครับ ระดับหนึ่งนะครับซึ่งเราก็มองว่าถ้าเรามาถูกทางในสิ่งที่เราทำทุกทุกมิติเนี่ยแล้วมันค่อยๆลดลง ก็ก็เป็นสัญญาณว่าเรา จากการที่เราร่วมมือกันในทุกภาคส่วนของสำนักงานชาติรวมถึงหน่วยงานอื่นทั้งภาครัฐและเอกชน นะครับสิ่งที่ทำทำไปในรอบหนึ่งเดือนเนี่ย มันก็เริ่ม มีตัวชี้วัดที่บอกว่าเรา มาถูกทางนะครับแล้วก็เราเราเราตั้งใจจริงมีการทุ่มเทสรรพกำลังลงไปแก้ปัญหานี้นะครับก็ต้องทำต่อครับ ครับ ครับ มีใครจะสอบถามพี่ๆแต่ละท่านจากทุกภาคนะครับตอนนี้เราเป็นทีมไทยแลนด์นะครับที่เราช่วยกัน
ครับพบพบพบคอกบัญชีม้าในในแถบโซนไหนมากที่สุด
ใครใครดูสถิติอยู่
พอพอทราบไหม
อีสานเยอะที่สุดครับอีสาน ครับก็เป็นภาคสามภาคสี่ ครับ
มันเหมือนมันเป็นคอกใหญ่ใช่ไหมคะ คือจะเป็นคอกใหญ่กว่ากว่าภาคอื่นเหรอคะ
ครับเชิญพี่โส
ก็ขออนุญาตนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่น้องประชาชนที่อาจจะมีความเดือดร้อนทางฐานะทางเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องความรู้ที่ที่เขาที่เขาอาจจะยังไม่ไม่ไม่ได้รับทราบถึงผลอย่างที่ท่านผู้ช่วยได้บอกไปว่าอาจจะต้องฝากสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์นะครับว่าถึงโทษนะครับที่ที่กรณีที่ถูก ยอมรับในค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆแล้วเราไปเปิดบัญชีม้าหรือแม้กระทั่งว่าไปเปิดซิมนะครับที่สามารถใช้ในการเติมเงินได้ตรงนี้ก็ต้องฝากฝากสื่อพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับเพราะว่า จากสถิติเราที่เราทำมาเนี่ยการเก็บข้อมูลเนี่ย พบว่าพี่น้องประชาชนในภาคอีสานเนี่ยจะถูกจะถูกชักชวนนะครับผมใช้คำว่าถูกชักชวนก่อนซึ่งการชักชวนตรงนี้อาจจะมีค่าตอบแทนหรือจะถูกหลอกเราตรงนั้นก็ขึ้นอยู่กับการที่เราไปสอบสวนนะครับตรงนั้นแต่ว่าถูกชักชวนมากที่สุดแต่อย่างไรก็ตามวันนี้เราได้เห็นว่าบัญชีม้าจากคอกม้าที่เกิดขึ้นในประเทศเรา มีนัยสำคัญก็คืออยู่ที่ภาคอีสานมากนะครับจากนั้นเนี่ยถูกส่งนะครับถูกส่งไม่ว่าจะเป็นบัญชีนะครับมาที่ตามแนวชายแดนก็คือวันนี้เรามีการเข้าตรวจค้นที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วซึ่งเราพบข้อมูลในโทรศัพท์ที่มีการ เก็บข้อมูล ทั้งในเรื่องพัสดุที่ส่งมาแล้วก็จากคำให้การของเขาที่รับว่าก่อนหน้านี้ได้ทำมาเป็นเป็นเป็นหลากหลายร้อยเลยนะครับตรงนี้ที่มีทั้งพัสดุที่ส่งมาจากคอกม้าต่างๆทั่วประเทศแล้วก็ในพัสดุนั้นน่ะก็คือมีบัญชีม้าบัตร เอ ที เอ็ม นะครับแล้วก็รวมทั้งมีโทรศัพท์ที่สามารถใช้ในการใช้แอปพลิเคชันสามารถโอนและรับเงินได้เลยอย่างนี้นะครับก็ก็ฝากเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าช่วยประชาสัมพันธ์นะครับกับพี่น้องประชาชนที่ที่ถูกชักชวนนะครับไม่ว่าจะได้รับค่าตอบแทนหรือไม่ก็ตามเนี่ยนะครับ ให้ได้รับทราบถึงโทษพิษภัยตรงนี้ว่ามันมีผลกระทบต่อตัวเขาเองนะครับในอนาคตที่อาจจะต้องถูกเป็นผู้ต้องหาและถูกดำเนินคดีซึ่งมีอัตราโทษสูงนะครับอย่างที่ท่านท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ได้ได้ฝากพี่น้องสื่อมวลชนไปให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณทุกท่านครับแล้วทางประชาสัมพันธ์มีใคร ชั้นสองไม่ต้องมีผมไม่ต้องลงไปถูกไหม เดี๋ยวเจอเชิญพี่ๆสื่อมวลชนก็อาจจะเก็บภาพบรรยากาศที่เราได้ระดมนะครับในการจับกุมบัญชีม้านะครับ มีอะไรจะเสริมไหมครับพี่ มีอะไรจะเสริมไหมครับ ครับ ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะนี่ก็เป็นการแถลงข่าวนะคะของทางด้านทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะโดยทางท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะคะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะซึ่งในส่วนของการแถลงข่าวในครั้งนี้ค่ะก็จะเป็นประเด็นในเรื่องของการจับกุมนะคะเป้าหมาย
ถ้าถ้าชั้นสองไงฝากเดินหน้าด้วยนะครับชั้นสองที่เป็นผู้ต้องหา
แล้วก็ขยายผลนะคะ ผู้ที่เป็นเครือข่ายคอกม้านะคะอืมนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวทยาสรุปให้อีกทีหนึ่งนะคะวันนี้นอกเหนือจากก่อนที่จะมีการแถลงข่าวกันเนี่ยก็มีการ เป็นลักษณะของ การ video conference นะคะกับทางเจ้าหน้าที่นะคะยี่สิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศเลยทีเดียวที่มีการลงพื้นที่ไปตรวจค้นแล้วก็จับกุมได้นะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
แล้วก็เปิดรับเปิดบัญชีม้านี่ก็ ก็จะนำเสนอพิจารณาว่าลองระดมแบบช่วยกันลองไปล่อซื้อไปจับดูดิ นะครับลองสักรอบนึง คือมันมีถึงขั้นเลยจับก็ล่อซื้อจับล่อซื้อจับนี่คือ ไอ้เรื่องจัดหางาน
แสงอันนี้จ้ามาก
มันก็ จัดหางานไปทำงานต่างประเทศก็โทษหนัก ก็ใครนั่นปุ๊บเราก็จับหรือว่า อันนี้เราคนไปทำงานใช่ไหมพี่ถ้าเราเปิดบัญชีม้าก็เป็นธุระจัดหาอยู่แล้วเป็นธุระจัดหา
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลแบบเรียลไทม์ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ ก็ ตอนนี้มีการจับกุมนะคะที่เป็นหมายจับครั้งเก่านะได้สามร้อยสี่สิบสอง แล้วก็จะเป็นบัญชีม้าสองร้อยสิบสองค่ะแล้วก็มีการขยายผลที่เป็นคอกม้ายี่สิบเจ็ดนะคะ รวมถึง เป้าของที่เป็นม้าโรแมนสแกม อ๋อขออภัยที่เป็นสแกมเมอร์นะคะในลักษณะแบบนี้นะ สายตาสั้นมองไม่ค่อยชัดนิดนึงนะคะคุณผู้ชมคะ
ตอนนี้นะครับในใน
เอ่อ
ศูนย์นะครับก็จะมี
นี่ค่ะแต่ตัวเลขเนี่ยคือจะรันไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังยังยังไม่ได้แบบว่า
ก็จะหนึ่งในหนึ่งในฝ่ายต่างๆก็คือฝ่ายการเงินครับ
หยุดนิ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะนี่
ซึ่งตอนนี้
ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการบูรณาการทำงานร่วมกันอย่างเต็มที่เลยนะคะเป็นระบบเลยนะคะ
ผมมอบหมายรองที่ปรึกษารอง มาคุยเรื่องนี้ เรื่องบัญชีม้านิติบุคคล
ซึ่งรายละเอียดนะเดี๋ยวคุณผู้ชมนะคะ
ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ดูอยู่ละเอียดเลยครับถ้าพี่มีข้อมูลประสานผ่านรองสองคนก็ได้นะครับแล้วก็
มาติดตามได้นะคะ รายละเอียดของสวพเก้าหนึ่งนะเดี๋ยวช่วงนี้ทยาลาไปก่อนนะคะ
เรา ครับก็คือพี่มีข้อมูลเลยส่งมาเลยแล้วก็แนวทางเนี่ยเราก็คุยกับทางดีเอสไออยู่แล้วก็กำลังคิดเรื่องว่า
อ่ะเดี๋ยวทยาไปสรุปข้างนอกให้ดีกว่าคุณผู้ชม เดี๋ยวไปสรุปข้างนอกให้
มีหลายแบบนะคือทั้งเอาข้อมูลมาปั่นหาบัญชีม้านิติบุคคลที่เกิดขึ้นแล้ว
ฉันไปสรุปข้างนอกดีกว่า
หรือว่าการวาง policy ใหม่ที่จะไปป้องกันการเกิดพวกนี้แต่จริงๆผมว่าถ้าได้ข้อมูลจากทุกฝ่ายมาเนี่ยมาช่วยกัน ช่วยกันคิดช่วยกันวางแผน
อ่าคุณผู้ชมเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันนิดนึงดีกว่าเนาะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะทางท่านผู้บัญชาการเป็นออกเข้าไปทางท่าน ผู้ช่วยผบตรนะคะเป็นผู้แถลงข่าวเนาะนะคะบางท่านอาจจะอยากติดตามในเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อ่าสำหรับการแถลงข่าวในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการจับกลุ่มนะคะผู้ที่เป็นหมายจับ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด นะคะถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะมีการจับกุมผู้ต้องหาที่เป็นหมายจับเนี่ยทั้งหมด สามร้อยสามสิบเก้า คนแต่ว่าตอนนี้ตัวเลขขึ้นไปที่ สามร้อยสี่สิบสอง คนเนาะแล้วก็ยังไม่ได้หยุดนิ่งนะคะเป็นลักษณะของการจับกุมทั่วประเทศ ยี่สิบเจ็ด จังหวัดด้วยกันเนาะนะคะ ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยก็จะมีที่มีการให้การนะ ว่ารับจ้างเป็นบัญชีม้านะคะแล้วก็เป็นลักษณะของการหลอกลวงที่ มีการตรวจสอบแล้วนะคะเขาบอกว่าทางโซนภาคอีสานก็คือตำรวจภูธรภาคสามแล้วก็ภาคสี่เนี่ยมี ตัวของคนที่เป็นเหยื่อแล้วก็คนที่รับจ้างเปิดบัญชีม้าเนี่ยมากที่สุดเลยนะคะ แล้วก็จะมีกลุ่มบัญชีที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยแจ้งความไว้จำนวนก็เกือบหนึ่งร้อยรายเหมือนกันนะคะณตอนนี้เนาะนะคะ รายละเอียดนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามได้ทางแฟนเพจ Facebook ของสวพเก้าหนึ่งนะคะรวมถึงช่องทางอื่นๆด้วย Instagram นะคะทาง YouTube TikTok นะคะ นะคะเดี๋ยววันนี้ทยาลาไปก่อนนะนะคะอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นในการแถลงข่าวครั้งนี้ค่ะช่วงนี้สวัสดีค่ะ
มันก็คง